การรัดเข็มขัด เสียบหัวเข็มขัดทั้งสองด้านเข้าด้วยกัน ปรับสายรัดให้แน่น ปลดเข็มขัด ยกหัวเข็มขัดขึ้น และดึงปลายที่เสียบไว้ออกจากกัน เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ หน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะจะตกลงมาโดยอัตโนมัติ ดึงหน้ากากออกซิเจน แล้วสวมครอบจมูกและปาก หายใจตามปกติจนกว่าจะได้ยินคำสั่งให้ถอดหน้ากาก เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน โดยสวมเสื้อลงทางศีรษะ เกี่ยวคอทั้งสองข้างเข้ากับห่วง ดึงสายให้แน่น และผูกไว้ที่ด้านหลัง ดึงแถบสีแดงด้านซ้ายและขวา เพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม ก่อนออกจากประตูเครื่องเท่านั้น เป่าท่อลมทั้งสองข้าง เมื่อเสื้อไม่พองลม หรือเมื่อต้องการเพิ่มลม There are eight emergency exits อยู่บริเวณด้านหน้าสองทาง บริเวณปีกเครื่องบินอีกสี่ทาง และบริเวณด้านหลังสองทาง กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ไฟนำทาง และแถบเรืองแสงที่พื้น จะนำท่านไปยังทางออก กรุณาศึกษาคู่มือความปลอดภัยในกระเป๋าที่นั่งก่อนออกเดินทาง ลูกเรือค่ะ ขอบคุณค่ะ